สวัสดีค่ะชาวเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวค่ำคืนนี้นะคะ มีข่าวกล่องแดงทั้งหมด 4 กล่องนะคะ ก็มีผลต่อกราฟที่ทำให้กราฟพุ่งขึ้นไปจวดๆเลยนะคะ ก็นี่แหละค่ะกำไรล้วนๆเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะทราบว่ากราฟจะขึ้นหรือจะลงเนี่ย เราก็ต้องอ่าน pattern กราฟให้ได้ใช่ไหมคะ ใครที่อยากรู้นะคะ วิธีการทำกำไรง่ายๆแบบนี้นะคะ ในตลาด Forex เข้ายังไงก็บวกเข้ายังไงก็กำไรนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้วิธีการนะคะทำกำไรได้ อันนี้คือ real จริงๆเลยนะคะ ก็ทุกออเดอร์ค่ะ เป็นออเดอร์จริงหมดเลยนะคะ แล้วก็ทำกำไรได้อย่างจริงจังนะคะไปถูกทิศทาง ประเมินได้ถูกเป๊ะนะคะ วิเคราะห์ได้ถูกต้องนะเราต้องเรียนรู้ค่ะนะคะ จากกำไรแค่หลักร้อยนะคะ สู่กำไรหลักหมื่นนะคะ ด้วยแป๊บเดียวเท่านั้นเองจังหวะกราฟวิ่งนะคะ ถ้าเราไม่รู้ทิศทางก็ล้างพอร์ตเช่นเดียวกันนะคะ ใครที่อยากรู้ทิศทางของกราฟนะคะ อยากรู้ว่ากราฟมันวิ่งไปทำกำไรได้ยังไงนะคะ ก็เรียนรู้ค่ะนะคะ ไม่มีอะไรที่มันยากเกินไปกว่าที่เราจะเรียนรู้นั่นเองนะคะ โค้ชทิปซ่าให้ความรู้ทุกท่านที่อยากทำกำไรในตลาด Forex แบบฟรีๆนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่มีค่าคอร์สนะคะ ไม่ต้องมาจ่ายค่าคอร์สค่ะ แค่คุณน่ะเอาความรู้ที่เราให้ไปเก็บกำไรในตลาดก็เพียงพอแล้วนะคะ สนใจอยากเรียนนะคะ ก็ทักกันเข้ามาเลยนะคะ ทักทายเข้ามาเลยค่ะนะคะ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เก็บกำไรกันเยอะๆทุกคนเลยค่ะ พอร์ตโตพอร์ตโตนะคะ สวัสดีค่ะ